วันนี้ก็เรื่องของส้วมนะครับส้วมแก้ไขชั่วคราวนะบางทีก็ หายนะ เร่งด่วน บางทีก็กดไม่ลงนะครับก็บางทีก็แบบว่า บางคนก็ อาจจะ ใช้น้ำเยอะนะครับก็ ส้วมก็ตันไวนะครับ แก้ไขชั่วคราวแล้วก็ เอาผ้าหรือกระดาษทิชชู่นะเช็ดให้แห้งนะเช็ดรอบรอบให้แห้งแล้วเราก็ เอาเทปใสนะ เทปใสแผ่นใหญ่แปะ เทปใสแผ่นใหญ่แปะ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  แปะเสร็จแล้ว ให้เราทำการกดนะ กดชักโครกนะกดชักโครกไอ้ที่น้ำเยอะนะ กดชักโครกช่องที่น้ำเยอะนะ กด แช่นะ ห้าวินาทีนะหนึ่งสองสามสี่ห้า น้ำมันก็จะไม่ลงใช่ไหมครับน้ำมันก็จะเออนี่ ไอ้ตรงนี้ก็จะพองนะครับ ไอ้ช่วงเทปที่มันพองขึ้นมาให้เรา กดลงไปนะกดลงไปอย่างแรงเลยนะอย่างแรงเลย มันก็จะพุบลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะยุบ ถ้าถ้ายังไม่ยุบเราก็ รอให้น้ำเต็มใหม่นะอีกรอบหนึ่ง แล้วกดช่องใหญ่น้ำเยอะนะกดแช่ไปห้าวินาที หนึ่งสองสามสี่ห้า น้ำมันก็จะเออเต็มนะครับไม่ลง ไอ้ตรงนี้เทปใสมันจะพองนะ มันจะพองให้เรามือกดลงอย่างเร็วนะอย่างรวดเร็วนะปุ๊บมันก็จะลงเลยนะ นะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ฉุกเฉินยามฉุกเฉิน ใช้เทปเทปใส แผ่นใหญ่นะครับม้วนใหญ่ หน้าหน้าประมาณนั้นม้วนใหญ่ เล็กอย่าไปใช้นะเล็กเพราะว่าเวลามันพองแล้วมันจะรับแรงรับลมไม่ได้นะ ก็ลองดูนะถ้า ใครส้วมไม่ลงแบบฉุกเฉินนะเพราะว่า บางทีเรียกเขามาดูดไม่ได้เพราะว่ามันบางทีมันก็ดึกแล้วอะไร ก็ฉุกเฉินนะแล้วก็ สามารถเอาเทปนะแต่แต่ต้องเช็ดนะ เอากระดาษทิชชู่หรือผ้าเช็ดให้แห้งนะ ให้แห้งเอาทิชชู่หรือผ้าเช็ด เช็ดให้เอี่ยมนะเรียบร้อย